ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจดีไซน์ในเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมต้นมะพร้าวนะครับ กระท่อมต้นมะพร้าวเดี๋ยววันนี้วันปีใหม่นะครับไปไหว้หลวงปู่ขอพรแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มถวายหลวงปู่แล้วก็ถวายธูปเทียนหลวงปู่นะครับ เพื่อมีใครผ่านไปผ่านมาแล้วจะได้มาไหว้หลวงปู่
ซีนะครับกระท่อมต้นต้นมะพร้าวหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับเดี๋ยวเอสก็
จะได้มีธูปจุดไหว้หลวงปู่
ซื้อน้ำไปถวายหลวงปู่ด้วยนะครับเดินเข้าไปเลยนะครับ กระท่อมต้นมะพร้าวนี้เป็นสถานที่ เอสเป็น สายบุญนะครับสายบุญ ที่เจ้าภาพสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงไว้ที่นี่องค์หนึ่งนะครับ คือเจ๊เกียงนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ถ่ายรูปเหมือนหลวงปู่สวงอยู่ที่นี่องค์หนึ่งนะครับ เอสถ้ามีรูปหลวงปู่สวงที่เราเป็นสะพานบุญที่สายบุญลุกขุมทรัพย์พญานาค เป็นสะพานบุญให้ ก็จะไปไหว้ตลอดทุกคนว่าที่ไหนก็จะไปนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ว่าจะเดินสายไหว้หลวงปู่สวงที่ ทุกคนเคยเป็นเจ้าภาพจะได้เห็นว่า รูปเหมือนหลวงปู่สวงที่เป็นเจ้าภาพยังอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวจะเดินถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นครับ เฉพาะคนที่ผ่าน สายบุญของแอดเท่านั้นนะครับนะ นะครับ กระท่อมต้นมะพร้าวหลวงปู่สวงตรงนี้เป็นสถานที่หลวงปู่ดำนา ที่มีรูปภาพออกไปนะครับ ข่าวน้ำดีใบตึกเจียนะครับ แม่ช้างชุดก็เป็นแม่ ที่หลวงปู่สวงเคยผ่านร่างนะ ไม่หันนะครับ เอ็ดไม่ค่อยมาถ่ายเพราะว่ามันเป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางอย่างเราก็ ไม่อยากให้ลบหลู่นะครับหลวงปู่นะครับก็เลยไม่ไม่ไม่อยากให้ ผ่านร่างแล้วก็ถ่ายทำให้เห็นเท่าไหร่นักนะครับ มาแล้วนะครับ น่าจะอยู่นะครับเดี๋ยวเรา เครื่องดื่มไปดูเลขเครื่องดื่มนะครับไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยครับเลขเพิ่งออก เอฟ ซี ได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ นี่นะครับ ไหว้หลวงปู่กันเด้อนะครับโอ้ กระท่อมก็มีการ กว้างใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำไปถวายหลวงปู่แล้วก็เปิดฝาก็ลืมไหว้หลวงปู่ วันนี้ก็มีนมมาถวายไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับ จะไป หลายที่ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อเราเด้อ วันนี้ก็ได้ซื้อธูปเทียนและซื้อน้ำมาถวายหลวงปู่เดี๋ยวจะเปิดน้ำเปิดเครื่องดื่มไว้หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งนะโมกล่าวคำถวายหลวงปู่ก่อนนะครับ นะครับซาใครเห็นคลิปนี้กดสาธุพร้อมกันนะครับถือว่าได้ทำบุญด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดหลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานเด้อสาธุสาธุ นายชาลิตินายชาลิติแก้วแหวนเงินทองไหลมาสู่กับ กระเป๋า เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทั่วประเทศเด้อสาธุหลวงปู่เปิดให้หน่อยเด้อ เป็นวัน ปีใหม่แล้วหลวงปู่สาธุสาธุ เดี๋ยวให้โชคลาภ เอฟ ซี ดีเด้อหลวงปู่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ดีเด้อวันนี้เนี่ยจะเปิดฝาเครื่องดื่มถอยหลวงปู่ วันนี้มีแต่น้ำกับธูปนะครับมาไหว้หลวงปู่ กับนมเอ็ดไม่มีมือเดี๋ยวเปิดเครื่องดื่มไหว้หลวงปู่ก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวจะได้ตัวไหนนะครับ เรามาดูฝาเครื่องดื่มว่าจะเป็นตัวไหนทุกคนนะครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับ ห้าเจ็ดสามนะทุกคนห้าเจ็ดสามชัดไหมครับห้าเจ็ดสามหลวงปู่วันนี้นะครับ กระท่อมต้นมะพร้าววันนี้ได้ให้ห้าเจ็ดสามนะ เอฟ ซี ห้าเจ็ดสามนะกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เอสเขียนให้เด้อเอสว่าห้าเจ็ดสามเนี่ย ห้าเจ็ดสามนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวเขียนให้เด้อ เอฟ ซี นะครับ อ่ะ ดูแบบชัดๆกันนะครับ ห้าเจ็ดสามนะครับห้าเจ็ดสามเด้อไปเที่ยวต่างประเทศได้เด้อทุกคนนะครับขอหลวงปู่วันนี้นะครับ เลข วันที่สิบหกอาจจะช้านะครับลองไปตำลาวดูนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อห้าเจ็ดสามชัดมากๆห้าเจ็ดสามนะครับ สาธุเด้อหลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ ลูกหลานในเด้อนะครับที่ติดตามได้รับชมนะครับ นี่ต้อง อนุโมทนาสาธุกับ เจเกียงด้วยนะครับที่เป็นเจ้าภาพหลักองค์นี้นะครับเจเกียงนะครับ นะครับเอสได้มาถ่ายทำให้แล้วนะครับย้ำว่าเอสจะเดิน ถวายธูปเทียนนะครับให้ครบที่สายบุญรอติดตามคลิปเอสนะครับ ใครที่ไปเคยเป็นเจ้าภาพหลวงปู่สวงกับเอสนะเอสจะเดินถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันทุกคนนะครับ ทุกที่นะครับ อาจจะยังไปไม่ได้คือประเทศกัมพูชานะครับยังเหลืออยู่นะครับอาจจะต้องรอเวลานะครับ ก็จะมี วัดบ้านตะมูงก็จะมี วัดธรรมโมลีศรีมงคลอยู่สุรินทร์ก็มีนะครับ แล้ว กระท่อมละสังขารเดี๋ยวแอดก็จะไปไหว้เหมือนกันเลยทุกคนนะครับเดี๋ยว น่าจะวันที่หกนะครับจะไปไหว้ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่แล้วก็ ให้ เอฟ ซี ติดตามแล้วคอยกดสาธุด้วยนะครับใครที่เคยร่วมสร้างตรงไหนก็กดสาธุเอานะครับ เพราะว่าแอดจะต้องติดตามตลอดนะครับสำหรับหลวงปู่ที่เคยเป็นเจ้าภาพ ถวายนะครับ ที่เคยเป็นเจ้าภาพ เป็นสายบุญนะครับในการสร้างหลวงปู่สวงตรงไหนก็แอดจะตามไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นให้หมดนะครับ ทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้โชคลาภ เอฟ ซี นะครับในช่วงในวันปีใหม่ ใครที่ยังไม่ได้กดสาธุให้กดสาธุนะครับขอพรหลวงปู่ด้วยการพิมพ์ พิมพ์ขอพรหลวงปู่ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอพรหลวงปู่เหมือนกับเบ็ดนะครับ แอดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อหลวงปู่เด้อให้ลูกหลาน ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ เพจอีสานนิว ทิศพันธ์นะครับ ขุมทรัพย์พญานาคก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแล้วก็ ลูกหลานที่ชมอยู่ทั่วประเทศขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้เป็นปีที่ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ด้วยเด้อหลวงปู่เด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภซื้ออะไรก็ได้ ขอให้ถูกนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ซื้อเลขก็ขอให้ถูกเลขซื้อ ลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อนะครับอ่ะเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดสาม เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อ เอฟ ซี นะครับ เลขหลวงปู่เนี่ยมีแปลกอย่างเดียวคือเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันแล้วก็แปด แปดกับสามตัวเดียวกันนะครับก็ลองดูนะครับแปดกับสามตัวเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะเขียนให้ดูเผื่อเผื่อใครอาจจะมีดวงนะครับ เลขหลวงปู่ที่ใครเคยตามมาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะครับ เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันได้นะครับแล้วก็แปดกับสามเป็นตัวเดียวกันได้นะครับประมาณนี้ได้นะครับที่ กระท่อม สูงกระท่อมต้นกระท่อมต้นมะพร้าวนะครับเดี๋ยวกระท่อมสูงเนี่ยอาจจะตามไปนะครับแป๊บหนึ่งก็จะไปที่กระท่อมต้นมะพร้าวนะครับ โอ้กระท่อมสูงนะครับโอ้วันนี้พูดผิดพูดถูกนะครับเดี๋ยวจะไปกระท่อมสูงต่อนะครับ วันนี้นะครับได้มาไหว้หลวงปู่ขอพรแล้วก็สบายใจ นะครับ คือถ้าหลวงปู่ให้มาแป๊บเดียวก็ต้องลุกขึ้นมายันได้นะครับทุกคน วันนี้ก็ถวายน้ำถวายน้ำถวายธูปไว้นะครับ เพื่อใครมีโอกาสแวะมาไหว้หลวงปู่ก็ได้จุด ธูปขอหลวงปู่นะครับขอพรหลวงปู่ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับทุกคนดูนะครับไม่สามารถที่จะจุดธูปได้เลยนะครับลมแรงจริงๆนะครับ ก็อธิษฐานจิตถึงท่านท่านถึงเราแล้วนะครับไม่ต้องจุดก็ไม่เป็นไรนะครับ สาธุสาธุอ่ะ ขออนุญาตลำลากันไปเด้อ เอฟ ซี ขอเฮงปังๆรวยๆเด้อนะครับสาธุสาธุ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม